ขณะนี้เวลา 17 นาฬิกา ไปกินข้าวเร็ว ลูกสาว มาให้แม่มัดก้นก่อน มามัดก้นนะ อ่ะ ไปเดินบิดขี้เกียจก่อน อ่ะ ไปเหยียดตัวก่อน พร้อมนะ พร้อมนะ พร้อมมัดก้น เอาน้องตัวไหนไปคะ เอาน้องตัวไหนไปกินข้าว เอาน้องตัวไหนไปกินข้าว หยิบมา หยิบมาตัวหนึ่ง อ่ะ เอาไหนเลือกมา เลือกมาสิ จะมาทำอะไรทำท่าจะมาดึบไม่ได้ อ่ะ ไปค่ะ ดึบไม่ได้นะคะ เอ้ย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  ลงไปก่อนเดี๋ยวป้าล้ม ไป พันแข้งพันขา ไป ป้าอยู่ใส เอาเลยนี่ตามป้าไปในครัวเลย ไป ตามป้าไปในครัว มา เติมน้ำเย็นเข้าไปหนึ่งอัน อ่ะ สวัสดีค่ะก่อน อ่ะ ป้าไม่ว่างหรอ อ่ะยังไง แกล้งลูกสวัสดีไก่ ไป เอายังไง <laughs> เอาบอลลงไป เอาบอลขึ้นมาด้วยเหรอคะ เอ๊ะ เอาบอลหรือเปล่าแม่ก็จำไม่ได้ ป้ารีบขึ้นมาส่งเร็ว เดี๋ยวนี้อยู่ข้างล่างตอนเย็นนานๆไม่ได้แล้วค่ะ อากาศระอุมากๆเลยเนาะ ยังไม่เข้ามีนาเลยอ่ะ ร้อนเลยนะ อย่าหมาเช็ดตัวนะ หมาเช็ดตัวเช็ดเท้านะ เข้าใจไหมคะ หมาเช็ดตัวเช็ดเท้านะ เราจะได้กินขนมค่าเช็ดตัวนะ โอเคนะ ยิ้มหวานเลย ยิ้มหวานเลย <laughs> ดูหน้าดิ โคตรเจ้าเล่ห์เลย ใครเจ้าเล่ห์ หนมปะ หนมปะ <laughs> สบายตัว เย็นฉ่ำโบ๊ะ ใช่ไหม จะปิดพัดลมแล้ว อากาศในห้องเย็นนะวันเนี้ย คงเป็นเพราะข้างนอกไม่ค่อยร้อนหรืออะไรก็ไม่รู้งงกับชีวิต อ่ะ เย็นฉ่ำโบ๊ะ อ่ะ นอนไป เดี๋ยวได้เวลาพาไปฉี่ ใช่ไหม ไหนดูดิ อือ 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 รับฟัน รับฟัน ได้เวลารับฟันนะคะ ได้ยินเสียงไหม แม่ส่องไม่ได้เลยเหรอ เออ รับขี้ฟันออกมาแล้วก็ดูดขี้ฟันต่อ มันต้องกระแทกแรงๆไง อ่ะ ไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่ ไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่ดูหน้า <laughs> เซ็ง <laughs> ดูดิ แม่ไปกวน ดูนี่ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ เดี๋ยวจะเปิดแฟลชให้ดูว่ามันเป็นไง นี่ ไม่พอใจ <laughs> เออ ไม่ยุ่งก็ได้ เล่นไปเถอะ เออ ไม่ยุ่งแล้ว ขอโทษ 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 เนี่ย ใครจะให้ ใครจะให้ เดินสวนสนามเลย มานี่ก่อน มาให้แม่หอมก่อน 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 อ่ะ ยังไง ไปรอที่ไหน
เอาที่ เอาที่ดีๆ เอาอันนี้มามีแต่ปนๆเละ
ใช่ มันเหลือแต่เศษแล้ว ไม่ได้หยิ
ๆดีๆนั่งดีๆ
บถุงใหม่ก็มี
อย่าติดคอ
ค่อยๆให้ค่ะ อือหือ โอ้ย
ว่าไป
เออ อันไหนดูซิ เดี๋ยวนี้ไม่ได้ขอบคุณเลย ขอบคุณไหม ขอบคุณไหม
ขอบคุณไหม
อ่ะ ทำยังไง ขอบคุณป้าทำไง ไม่ทำ
ขอบคุณตรงนี้ตรงนี้
อ่ะ มา ไปขอบคุณป้าก่อน
เอาขอบคุณป้าก่อน
เร็ว
เอามาเก็บด้วย เอามาเก็บก่อน
เอาขนมไปให้ป้าก่อน
เอาหนมมาเก็บ
ทีอย่างเงี้ย <laughs>
เอามาเก็บ เอาเก็บเอามาเก็บ
อ่ะ
เก็บแล้วไงเก็บแล้วขอบคุณด้วย
อ่ะ ขอบคุณ โอ้ย
ข้างหนึ่ง เอาข้างเดิม้
โอ ย โอ้ยน่าร
ไปรักก่อนั
ก อ่ะ อ่ะ อึ๊บ
รักดิ ปึ๊บรักก่อนเร็วไม่รักเลยเดี๋ยวนี้
ไม่รักป๊าเลยเหรอ
หรือไม่ไหวเหรอ ไม่ไหวเหรอ ไปรักก่อนดิ
อึ๊บ อึ๊บ เช็คตัวก่อนดิเร็ว
เอาทีนึงเอาทีนึง เอาทีนึงเร็ว
เอ๊ะมีข้อกำลัง
หนึ่งสองสามเฮ้ย
มีข้อแลกเปลี่ยนอยู่
เร็ว
มีข้อแลกเปลี่ยนอยู่
เร็ว
อ่ะ หนูรักป๊าแม่จะให้หนูชิ้นหนึ่ง อ่ะ หนูทำได้ไหม ดูซิว่าฟังแม่โอรู้เรื่องไหม
รักก่อน
อ่ะ หนูรักป๊าก่อนมา อึบอึบมา แล้วแม่จะให้หนูชิ้นหนึ่ง
อ่ะมาเร็ว
เร็วๆ อึบก่อน
รักก่อนเร็ว รักก่อนดิ
รักป๊าก่อนได้ไหม
มาเร็วไปดีๆ
อึบอึบ โอ้ หอมซ้ายหอมขวาด้วย
มันรู้อ่ะมันรู้
หอมซ้ายหอมขวาอีกข้างหนึ่งอีกข้างหนึ่ง
ข้างหนึ่งข้างหนึ่ง
อีกข้างหนึ่ง โอ้ย โอ้ยโอเค เอาเลือกมาถุงไหน
อันนี้ข้าวเหนียว
<laughs> เอามา นั่งลง นั่งลงก่อนนั่งลงเดี๋ยวให้ไม่หลอก นั่งลงชิ้นหนึ่งก็ชิ้นหนึ่งไม่หลอกไม่หลอกไปเนี่ยเห็นไหม กลืนเข้าไปแล้วโอเคไปไป